นี่ครับลูกค้าส่งแผงประตูรถ มินิ รุ่นเก่ามาตัดนะ ตัดรูตามนี่ตามแบบเลย เดี๋ยวต้องวัด สเกลก่อนนะ ว่ารูเท่าไหร่ยังไง เดี๋ยวต้องไปขึ้นแบบก่อน นี่นะครับแบบที่ว่าเสร็จแล้ว รูทุกรู ตามขนาด ที่ต้องการ เป๊ะๆ นี่ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวก็ไปขึ้นเครื่องตัดครับ นี่นะตอนตัด เป็นดอก 2.5 มิลนะเป็นดอกดาวคัต คลายเศษลงล่างนะ นี่ตัดที4แผ่น เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จเลยทีเดียว นี่ตัดเสร็จแล้วนะครับตอนตัดไม่ได้ถ่าย ขนาดสเกลเป๊ะ นี่ตัวอย่าง ทาบดูได้ ตรงทุกรูนะครับ สนใจสั่งได้